ถึกแล้ว โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับข้ามารุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องเขามาย่อกระเดืองคือเก่านะครับผม ปลากระบวนดีอยู่ครับ จะสิเป็นจังไหนล่ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ มีโดดบ่ละบาทแรกนี่
โอ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
ไปแล้ว ไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปหัวแข็ง บ่ค่อยลงคลิปแล้วพี่น้องช่วงนี้ครับน่าจะทั้งเดือนนะครับ มันได้วางจังสิออกมาจังสิครับ ตัวนี้ก็สิหายหน้าหายตาไปครับพี่น้อง ยากขนาดครับ เดี๋ยวมันเรื่องว่างจังสิออกมาเช็ดคลิปจังสิพี่น้อง มีโดดบ่
นี่มี
โอ้ยตัวหนึ่งพี่น้อง
<laughs> ไปแบบ
ไปแบบครับ พอได้มีหมองยกพี่น้องเอ้ย
ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ว
สามตัว
สามตัวพี่น้อง
ปลากุมว่ะ
หัวแข็ง
เออ
สามตัวรอบนี้
นั่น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 
จ้า
ตะเพียน
ตะเพียน กับกระมังพี่น้องเอ้ย เอาละ ที่สุดหาเงินครับ จอบเอาดักเอาอยู่นี่แหละพี่น้อง สวยมากอะเริ่มห้อนแล้วครับปลาเนี่ย หาปลามันขึ้นมันห้อน
โดดแล
โดดแล้้
ว
ว
หนึ่งตัว
เอาละ ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาตัวงามอยู่ครับแต่มัน บ่ค่อยมาดูพี่น้อง ต้องว่างอะ ทีมไว้ครับ โดดพอโดด
อุ้ย
ดึงโอ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียนพี่น้องตะเพียน อ้าวตัวมันใหญ่ปานใดกะ ใครอยู่ ใครอยู่บ่ติด แต่มัน ลดลงเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้ มาอีกบ่ตะเพียน
ตึง เอาสาม
สอง
เอา <laughs>
มีแต่หัวแข็งพี่น้องปลากุ้มมันนี่พอเลยครับมันนี่ พอหัวแข็งพอปลาปลาครับ
ตึกแล้ว
โอ้
โอ้ย
บ่อยากเสือสายตาพี่น้องเลย มาแล้วครับมาแล้วฝูงที่ตามหา อุ้ยปลาแง่ไงกับมันน้ำ ใครอยู่โดดไปบ่หลาย
อืม
หาหกตัวคือว่าเนี่ยบ่โดด
มีแต่ตัวใหญ่ได้โดดไปนะ เขย่าให้เก็บเก็บ
โอ้เจ็บ
เก็บ
เป็นที่สิได้ปลาไปส่งเพื่อนแล้วครับบานนี้
อืม
มันหลุนใหญ่หลุนหน่อยนะพี่น้อง
มีหลายรุ่นนะ
ปลามันบ่พอส่งเพิ่นครับตอนนี้ เพิ่นก็มาสั่งหอนเฮือนนะครับบ่มี หาให้เพิ่นนำถึงจะ ถึงมันบ่ว่างนำครับพี่น้องช่วงนี้ ทั้งออเดอร์ปลาทั้งออเดอร์ย่อมันก็บ่ทันครับตอนนี้ ยังลงบงลงบัตรครับสั่งกันเข้ามาขอบคุณหลายๆครับผม ทักแชทหรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ครับ ผมโทรกลับ มาอีกบ่รอบนี้ เจอฝูงอีกบ่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ
โอ้ย
้
ไปอีก
โดดไปหมองตามๆพี่น้องเลย
ติด ระวังขาดระวังขาด
เกี่ยวเอียงเนี่ยผมย่อเลย
โอ้ยโดดแล้ว <laughs> ตัวหนึ่ง
โอ้ย มันมีหมูเลยพี่น้องเลย
คิดว่าจะมาหลายตัว
ใส่ว่าตัวใหญ่เอาครับมันเนี่ย ใส่ค้างงานป่ะพี่น้อง
สอดแล้วหนึ่ง
มาแล้ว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 เอามีหมูอยู่มีหมูอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสอง สามตัว
สาม
ไอตัวนั้นหัวเสียบแล้ว
ไปอีแปบ
<laughs>
อย่าพึ่ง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  นิด ตัวใหญ่บ่นี่มาเลยพี่น้องไหมไปอีแปบอีแปบอีแปบน้อยครับ รู้
รุ่นน้อย
รู้
<laughs> ไม่ชวนรุ่นใหญ่มาเลย
มันไหลเฉยไหลบ่ค่อยแห้ง มาอีกบ่
ตึกแล้วตึกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียดายไปไหนพี่น้องตัวน้อยมันโดดออกไปบ้างหัน ยังอยู่ครับ
โดดแล้วโดดแล้ว
กระโดดแต่ทาง
อืม รู้เลยนะว่าทางไหนต่ำอะ
โดดแต่ทางต่ำ
เอา ดึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วไป3-4ตัวจ้องจ้องเลย
มีตัวยังไงไปครับรอบนี้ งานเรื่องบันไดกับท่านมันนะครับมันโดดเก่ง
นั่นตัวหนึ่ง นั่นอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม
หัวเสียบ
เออ อย่าเขย่าเขย่าล่วงแฮะ ไปครึ่งหนึ่ง
เก็บไปก่อนพี่น้องมันสิบ่พอทรงเพิ่นครับ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
โอ้ยไปพี่น้องเอ้ย3ตัวมีแต่ตัวไม่ง่ายครับ โอ้โห หัวแข็ง เป็นคนละทิศคนละทางกันเลย
ไอตัวสุดท้ายไม่น่าไปก็ไป
ตัวโดดมันเนี่ย
อืม
แต่เสียดายฮะ มาอีกบ่ มาบ่มา
บ่มา เนี่ยตัวหนึ่ง
มาอยู่
ปลาขยง
แนวแซ่บพี่น้องแนวแซ่บ3ตัวแล้วครับ อิ่มเลยพี่น้อง2คน
แกง
แกงใส่หน่อไม้หลาย
ทำไมสม
ครับหน่อไม้สมหน่อไม้ดองให้แล้วครับผม ยังไงพี่น้อง
มีปลา
นอนมาอยู่
<laughs> ไปมัง
ไปมั่งครับ
ตึก
โอ้ยยังเหลือเยอะพี่น้องรุ่นน้อยรุ่นน้อยรับรอบนี้
ตัวใหญ่ไปซ้ำ
ยิงแห้งกับบ่ได้เลย หัวเสียบอยู่นี่
คอยตัก
ยังว่าพวกนี้หมูแล้ว โดดไปมันบ่ย้อนบ่ตีกันพี่น้องตัวน้อย
ยุบแล้วยุบแล้ว โอ้โห
โอ้ตะเพียนตะเพียนมากันแย่งพี่น้องเอ้ย
ปลาตะเพียน ตะเพียนด้วย
ไม่ได้ตื่นเต้นกับปลาตะเพียนพี่น้องปลากระแยง
<laughs>
นี่แนวแซ่บ
ว่ายุบยุบมันคือว่าโดดจักเทือปลา
ไม่ได้คิดว่าอย่างคิดมันพวกปลา ไงนะปลายีซกนะ ลูกโตมันสะโดน ปากเนาะ ติดขีบ
ตึกแล้วตึกแล้ว <laughs> โดนไปซ้ำเหลือตัวเนี้ย
ตัวหน่อยโดดไป หลุดหน่อย
คิดว่ามาหลายตัวโยสันสัน
ก็มาหน่อยมาหลาย ไปได้จังหวะ
มาหลายๆเด้อ ถึง มาตัวเนี้ย
ลงฝูงลงยังล่ะปะ
<laughs>
ตึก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 
คือไม่เห็น โดด โอ้
โอ้ยสาม
<laughs> นอนมาจ้า
ผมมันตึกกันนะ เห็นบ่โดดก็ขึ้นมาปากกันแย่ง ถ่ายเป็น กระมังพี่น้อง ไปเก่งอะไรครับ
<laughs> เก็บซะ
เดี๋ยวคนงงอยู่ว่ายัง
<laughs> มันเรียกได้หลายชื่อ โอ้ยโดดแล้ว <laughs> มาแล้วหลายตัวอยู่
อย่าตีแห้งอย่าตีแห้ง
หลายตัวอยู่ ค่อยๆค่อยๆ
หัวเสียบ
อย่าสูนแหง <laughs>
รุ่นใหญ่รุ่นหน่อยมากพี่น้องพากันไป เราไปถอดมันต้องรุ่นนี้ครับผมเนี่ย รุ่นหัวเสียบเนี่ย
ถึงจะแสบ
มันแสบครับ กินทั้งโตเลย ปลาสองเส้นเครื่องพี่น้อง เอามาหน่อยมันก็พ้นหน่อยอ่ะ หัวเสียบ
มันคือดินแหงแท้
มาอีกฝูงบ่
โอ้
โอ้
<laughs>
กาพี่น้อง ปลาเพี้ย นี่ ปลาเพี้ย ผลงานมันนี่พี่น้อง ดักไปได้มากเลย ได้หลายด้วยนะพี่น้อง หลังๆนี่ปลากระแย่งขึ้นดีครับ รอบละสองรอบละสามครับรอบละสี่ตัวก็มีครับ แม่กาพี่น้องปลายังสดๆอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวตัวกับปลากระแยงนะ
ตัวยังตัวสวยอยู่
ครับเดี๋ยวผมขัดออกก่อน แกงใส่หน่อไม้ ซูซี่ก็แซ่บเหมือนกันนะพี่น้องปลากระแยงนี่ครับ ปลา มั่ง น่าจะพอส่งเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง อันเพิ่นบ่ฝากเงินไว้ก่อนก็บ่เป็นหยังเด้ อันนี้เพิ่นฝากเงินไว้แล้วมันเกรงใจเพิ่นครับ ปลากระแยง บ่ได้หักเงียงซั่นพี่น้องนี่ มั่งก็รอบละ 2-3 ตัวครับ ได้หลายด้วยกระแยง <laughs> สามีกับอิ่มพี่น้องปลากระแยงครับ นี่ครับพอได้พี่น้องมาเนี่ย ช่วงนี้ก็บางมื้อได้ว่างจังสิได้ออกมาเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อได้ว่างๆจังสิได้มาเฮ็ดคลิปจังซี่ครับ ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม